มติครม.นะครับอนุมัติเยียวยาเพิ่มเติมสามจังหวัดพื้นที่สีแดงนะครับจังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็อยุธยานะครับโดยทั้งสามจังหวัดนี้นะครับที่ได้มีการปรับเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับหรือพื้นที่ที่มีการควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับโดยมาตรการเยียวยาเนี่ยนะครับก็จะได้รับจากประกันสังคมนะครับโดยจะใช้มาตรการเดียวกันกับสิบจังหวัดที่มีประการประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สำหรับประเภทกิจการที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับก็จะมีเก้าสาขาด้วยกันนะครับได้แก่กิจการก่อสร้างนะครับกิจการที่พักแรมและบริการด้านอาหารนะครับกิจการเกี่ยวกับศิลปะความบันเทิงนะครับพวกผับบาร์ต่างๆนะครับกิจกรรมบริการด้านอื่นๆนะครับ สาขาการขนส่งนะครับสถานที่เก็บสินค้าสาขาการขายส่งนะครับสาขาการขายปลีกนะครับพวกเรื่องของบริษัทขนส่งอะไรต่างๆนะครับการซ่อมยานยนต์นะครับพวกร้านซ่อมนะครับสาขากิจกรรมการบริหารการบริการสนับสนุนนะครับสาขากิจกรรมวิชาชีพนะครับวิทยาศาสตร์และก็กิจกรรมทางวิชาการนะครับแล้วก็เก้าครับสาขาข้อมูลข่าวสารแล้วก็เรื่องของการสื่อสารนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นงานฟรีแลนซ์นะครับเป็นอาชีพอิสระนะครับสำหรับรูปแบบกลุ่มช่วยเหลือนะครับได้แก่กลุ่มแรงงานที่เป็นแรงงานในระบบมาตราสามสิบสามนะครับก็จะได้รับเงินนะครับในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวันนะครับซึ่งสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะได้รับจากรัฐอีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับรวมแล้วก็จะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สำหรับผู้ประกันตนในมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้รับเป็นเงินก้อนนะครับในอัตรา ห้าพัน บาทนะครับจำนวนหนึ่งเดือนนะครับหรือหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมทั้งสามสิบสามนะครับสามสิบเก้ามาตราสี่สิบนะครับก็สามารถที่จะยื่นลงทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนนะครับเข้าสู่ระบบมาตราสี่สิบได้นะครับเพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับท่านก็จะต้องเตรียมบัญชีธนาคารนะครับเพื่อที่จะ ผูกนะครับพร้อมเพย์นะครับลงทะเบียนพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับเพื่อที่จะได้รับเงิน ช่วยเหลือเยียวยานะครับผ่านทางช่องทางธนาคารนั่นเองนะครับ ก็คอยติดตามช่วงเวลานะครับว่าจะมีการประกาศช่วยเหลือในวันที่เท่าไหร่นะครับสำหรับสิบจังหวัดแรกเนี่ยเขามีการประกาศช่วยเหลือได้รับเงินเนี่ยนะครับก็คือวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าที่จะถึงนี้นะครับสำหรับสามจังหวัดที่มีการประกาศเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับหากพบปัญหาด้านใดเนี่ยนะครับท่านคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาสอบถามในใต้คลิปนี้ได้นะครับผมจะตอบคำถามทุกคำถามนะครับที่เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ